ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกับอูอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะอูอยู่หน้าบ้านนะคะ ก็ว่าจะมาตัดต้น อ่านี่คือเงินไหลมาด่างขาวนะคะ พอดีมันเลื้อยยาวแบบเยอะมากแล้วก็เดี๋ยวก็จะมาตัดแล้วก็ ขยายพันธุ์นะคะ แยกกระถางให้น้องเขาเนาะ จะได้หลายหลายกระถางขึ้นมานะคะ เพราะว่ามันดูสิคะมันเอาเสาให้มันเกาะมันก็ไม่เกาะนะ มันก็ตกลงกับพื้น เดี๋ยวเราก็จะมาตัดขยายพันธุ์นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตัด ตัดให้มันเป็น ระหว่างกึ่งกลางของรากมันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ อันนี้ก็จะได้ ต้นหนึ่งเนาะ นี่นะคะ เงินไหลมาด่างขาวนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ก็จะตัด ตัดระหว่าง ระหว่างตรงนี้มันก็จะมีรากนะคะ แล้วเราก็ ก็จะปักลงดินนะคะ ทุกคน ก็จะได้แยกออกมาได้หลายต้น อันนี้ก็อีกช่อหนึ่ง อันนี้ดูดิมัน เลื้อยไปกับดินแบบไม่เป็นทรงสวยเลยอะ อันนี้ตรงนี้ดีกว่า ก็จะปักลงอย่างนี้เนาะ ให้มันยืดใหม่ อุ้ยอันนี้ไม่มีรากเท่าไหร่เลยอะ เอ้ย อันนี้ไม่มีรากเท่าไหร่จะ จะขึ้นไหม จะเกิดไหมเนาะ ก็เดี๋ยวพวกนี้ที่เหลือก็ให้มันเลื้อยกับต้นไปเนาะ ก็เหลือประมาณนี้ก็ให้มันเลื้อยเลื้อยกับต้นไป เกิดใหม่ นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกระถางที่ สลับสับเปลี่ยนเป็นกระถางเก่าๆนะคะ อันไหนตายแล้วก็ <laughs> เปลี่ยนกระถางใหม่นะ ขออนุญาตใส่ถุงมือเนาะ จะได้ไม่เปื้อนดิน ดินก็เป็น ดินอันเก่านะคะ ที่ เก็บเก็บไว้เนาะ เสร็จแล้วหนึ่งต้นค่ะ ต่อไปเอายอดนี้ใส่ตรงนี้อันนี้ดีกว่า ช่วงนี้อากาศร้อนแดดร้อนมากนะคะ ทุกคนต้นไม้ก็มีแอบตายไปบ้างนะ ต้นไหนตายแล้วก็ เปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่เปลี่ยนไป นี่นะคะได้แล้วนะคะหนึ่งต้น นี่นะคะ ก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะ ได้หลายต้นเลยนะคะ ไม่ต้องไปซื้อเขาเนาะ แต่ก่อนชอบซื้อต้นไม้มาก ซื้อมาก็ตายนะคะ ทุกคน ก็นี่ก็พยายามเลี้ยงให้มันรอด แล้วก็พอมันต้นใหญ่แล้วเราก็ขยายพันธุ์ออกมานะ แล้วจะได้หลายๆต้นนะคะ ทุกคน ดูน้องวัวแอบอยู่ใต้ต้นไม้นะ สงสัยตรงนี้เขาจะเย็นเขานะ เขาชอบมานอนเล่นตรงนี้นะน้องวัว โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ เราขยายพันธุ์ต้นเงินไหลมาด่างขาวนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ได้หนึ่งสองสามสี่ห้า ได้หกต้นนะคะทุกคน น้องเขาปลูกง่ายนะคะ ปลูกกับดินปกติแล้วก็หรือจะเป็นกาบมะพร้าวอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะแช่ไว้ในน้ำน้องเขาก็เกิดรากได้นะคะ ไม่ตายนะคะ ต้นนี้นะ เลี้ยงง่ายมาก แป๊บเดียวก็แตกยอดแล้วนะคะ ทุกคน เรียบร้อย ดูน้องวัว นอนตัวยืดตัวยาวเลย ฮะ ร้อนไหมลูก เดี๋ยวแม่เปิดพัดลมให้เอาไหมคะ ฮะ โอ้ นอนตัวยืดตัวยาว นอนบนที่นอนโซฟานะ นอนซะลูก เดี๋ยวแม่เปิดพัดลมให้นะคะ จะได้ไม่ร้อนนะลูกนะ น้องวัวนะคะ น้องวัวเป็นแมวพันธุ์วิเชียรมาศค่ะ ตอนแรกเป็นตัวสีขาวๆนี่ตัวเริ่มเป็นสีน้ำตาลหมดแล้ว เพราะว่าอายุเยอะแล้วนะคะ ตอนแรกๆก็จะเป็นตัวขาวจั๊วะ หน้าก็ยังไม่ดำขนาดนี้ ตอนนี้หน้าดำไปหมดแล้ว <laughs> ไปไปไปนอนไปนอนไปนอนโอ้แม่กวนใช่ไหมลูก เอาแตงโม สับปะรด แล้วก็ฝรั่ง ฝรั่งเป็นลูกเล็กๆหรอวันนี้
ใช่ค่ะ
ลูกเท่าไหร่
ฝรั่งทำถุงค่ะถุงละยี่สิบจ้า
เอาฝรั่งด้วย
แตงโมหนึ่งสับปะรดหนึ่งเหรอคะ
จ้า แล้วก็ฝรั่งค่ะ
ผ่านไหมคะ
หั่นค่ะ
มาแล้ว น้ำแข็งเหรอ อ่า มันมีช่องสองช่อง
ทำท่าเหมือนจะตกไม่ตก
เขาห่อก๋วยเตี๋ยวไก่กับม้าใหม่ด้วย เดี๋ยวไก่มาละ ก็ข้าวมันไก่ อ่ะ แล้วทำไมเจ้านี้ขายข้าวมันไก่ได้ บอกไม่ให้ขายซ้ำกันแล้วไหมจะอยู่ยังไงเนี่ย เนี่ยถึงได้ถอยออกมา ตั้งแต่จัดเซ็นสัญญาแล้วพูดพลิกไปพลิกมา พริกเกลือจ้า
พริกเกลือเอา
หยิบเลยจ้ะ
ฝรั่งด้วยนะ
จ้า ก็ค่ะ ไปแล้วลูก อืม เอาเม็ดไหมคะ
ไม่เอาค่ะ
จ้า
เอาเอาเข้ามาลูกเดี๋ยวกดตังค์แป๊บนึง มีอยู่น้อยเลย กดตรงนี้ได้เปล่า มีอยู่สามร้อยกดตรงนี้ได้ห้าร้อยไหม
โอ้โห จะดีเหรอ
ดูดิพี่แอลทำงานมาทั้งเดือนเหลือแค่สามร้อยบาทเนี่ย
ฮะ
เป็นเท่าไหร่คะหกสิบ
สามสี่ห้าเจ็ดสิบบาทจ้า
เจ็ดสิบนะ เดี๋ยวโอนค่ะ